องค์จักรนะครับทางด้านของอาร์มี่ยูไนเต็ดอันดับสี่ของตารางก็เปิดบ้านพบกับทางด้านของอีสานยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับเก้าของตาราง
ธีรชัยงามเจริญนะครับของทางฝั่ง อีสานยูไนเต็ดก็จับไม้จับมือกันครับผู้ตัดสิน
อาร์มี่มาในชุดสีฟ้านะครับ
มาก
อ่ามีปัญหากันแล้วนะครับในตอนนี้
ครึ่งแรกก็ยังคงสูสีนะครับแต่ว่าเป็นจังหวะที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับนาทีสี่สิบสี่เนี่ยทีมเยือนมาเหลือสิบคนนะครับเมื่อด้านของเพชรโสคำเนี่ยไปอัดผู้เล่นของอาร์มี่แล้วก็โดนเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ก็มีผู้เล่นของอีสานยูไนเต็ดนะครับพยายามจะประท้วงว่าจริงๆแล้วเป็นเหลืองแรกก่อนที่ผู้ตัดสินจะเข้ามาอธิบายนะครับว่าไพโรจน์เนี่ยโดนใบเหลืองไปก่อนจังหวะแรกแล้วนะครับตอนที่ไปทำฟาวล์สรายุทธชัยคำดี
ที่นี่ก็พยายามจะเข้าไปตรงจาน
ซึ่งจังหวะดังกล่าวเนี่ย ทางด้านไพโรจน์เนี่ยก็ บาดเจ็บนะครับแล้วก็โดนหามตัวออกไปปฐมพยาบาลนะครับผู้ตัดสิน
เหมือนกัน ในตอนนี้
อภิสิทธิ์โอรักษ์เนี่ยก็ให้ใบเหลืองไปก่อนแล้วก็เลยกลายว่าสุดท้ายตกลงกันได้นะครับอีสานยูไนเต็ดก็เหลือสิบคนไปแล้วก็จบครึ่งแรกเสมอ
เข้ามาเช็คด้วย ตรงกันหรือเปล่าครับ
ศูนย์ศูนย์ ครับ ก็ถือว่าตัดสินกันถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าจังหวะ ในการถ่ายทอดสดเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นนะครับ
เอาละครับต่อบอลกันสวยครับตรงนี้ขึ้นมาต้องเปิดครับ
จากนั้นมาในช่วงครึ่งหลังจังหวะนี้ครับ
แล้วยิง
ท้าตรีศรีหานะครับมาทำประตูชัยให้กับทางด้านของเจ้าบ้านอาร์มี่ยูไนเต็ดนั้นเปิดบ้านเฉือนชนะอีสานยูไนเต็ดไปได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับนาทีห้าสิบสามเก็บสามคะแนนครับ